ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆขอนำเสนอ การก่อสร้างพระพุทธรูปของช่าง ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ ไม่มีฝีมือหรือว่า มีอะไรในใจหรือว่าไม่ถูกกันกับเจ้าอาวาสหรือเปล่า เหมือนอย่างในเฟซเยอะมาก แชร์มาให้เราดู วันนี้เป็นโอกาสของช่องจอยจ้อยพุงกลมๆที่จะได้เห็น ว่ามีอยู่จริงๆดูเขาปั้นพุทธรูป แก่ ดูปล่อยผม ดูไม่ได้เลยโอ้โหทำพระ องค์โตไม่เท่าไหร่แค่หน้าแก่ องค์ข้างล่างนี่เลย ยังกับอุลตร้าแมนเลยคุณผู้ชม โอ้ เดี๋ยวมาดูข้างๆมั่ง เป็นเพราะตากแดดไม่ได้ดูแก่ โอ้โทษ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  จับดีๆก่อน แดดจะมาแล้ว <laughs> ทำไมถึงทำกับพระพุทธรูปแบบนี้ โอ้ ดูไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ ทำไมไม่ปั้นให้มันดีๆกว่านี้ ยิ่งมุมนี้นี่โอ้โห ตากแดดมากเลยเหี่ยว เลื่อน ยังไงก็อุลตร้าแมนนะองค์ข้างล่างนะ <laughs> โอ้ย โอเคเล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ